ครับ มา ตีกันต่อครับ วันนี้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอล้วนๆเลยภาพค่อนข้างน้อยมากเลย โดนครับ ครับปลาของอ่ะตัวแค่นี้นะครับ <laughs> ไม่ใหญ่ฮะ ให้มันมีกัดมีตัวกินเบ็ดอย่างเดียวอุ้ยนี่ยิ่งเล็กใหญ่เลย เนี่ย ตัวจิ้ว อันนี้ต้องขีดฟ้าๆกัดกับพระจัง เดี๋ยวจะปล่อยมันคานไว้ ไปดิ เดี๋ยวลองลองซ้ำอีกหน่อยเผื่อจะ มีตัว
เห็นตัวปลาไหม
ไม่เห็นครับผมถ่ายวิดีโอครับ ส่วนมาก ชาวบ้านที่เห็นผมตั้งกล้องนึกว่าผมเอากล้องมามองปลาใต้น้ำกัน ถ้ามีก็ดี ครับเดี๋ยวมาตีด้านหลังมั้ง โดนครับ ครั้งนี้ไม้เดียวครับจอด จอดไม่ต้องแจ๋ว ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ กัดกบกระจังฮะ อืมปากล่างเงี้ยงปากบนเงี้ยงเลยฮะตัวนี้ กัดท่าฝั่ง